สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กอบเกียรติ ดอนสกุล หัวหน้ากองการแพทย์ฝ่ายแพทย์และอนามัยนะครับ วันนี้จะมาบรรยายในหัวข้ออาหารรักษาเบาหวานนะครับ วันนี้จะบรรยายเฉพาะเรื่องของเบาหวานชนิดที่2นะครับ เพราะว่าเป็นเบาหวานที่พบได้บ่อยที่สุดมากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นโรคเบาหวานที่ทุกท่านที่ฟังผมในวันนี้เนี่ย เป็นนะครับ เบาหวานชนิดที่2เนี่ยเป็นภาวะที่ไม่ได้เป็นแต่กำเนิดนะครับ เป็นภาวะที่ เราค่อยๆพัฒนาจากคนปกตินะครับ แล้วใช้ชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของการรับประทานที่ผิด นะครับ แล้วก็จะ เปลี่ยนจากเราซึ่งเป็นคนปกติ ให้เราเป็นโรคเบาหวานชนิดที่2นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะกลับมาหายจากเบาหวานชนิดที่2เนี่ยจึงไม่ได้สามารถที่จะหายด้วยจากการกินยาหรือฉีดยานะครับ การกินยาหรือฉีดยาจะทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำ นะครับ ซึ่งเราอาจจะรู้สึกดีที่น้ำตาลในเลือดต่ำ แต่มันไม่ใช่การหาย มันเป็นการกดระดับน้ำตาล แต่ตัวโรคยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นการกินยาหรือการฉีดยารักษาเบาหวาน จึงเป็นการแค่ลดระดับน้ำตาล ไม่ใช่การรักษาโรคนะครับ ถ้าเราอยากจะรักษาโรคเบาหวานให้หาย เราต้องแก้ที่ต้นเหตุนะครับ ซึ่งต้นเหตุในที่นี้ก็คือการรับประทาน นะครับ งั้นวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ หมอให้ดูคำว่าภาวะดื้ออินซูลินนะครับ ภาวะนี้เป็นภาวะที่มีฮอร์โมนอินซูลินสูงมากกว่าภาวะปกติ ฮอร์โมนที่สูงแต่ร่างกายไม่ตอบสนองถึงเรียกว่าภาวะดื้ออินซูลิน นะครับ ในคนปกติอินซูลินจะไม่สูงและจะตอบสนองต่อการกิน คือถ้าเรากินอาหารมันจะขึ้น พอเราหยุดกินมันจะลด แต่ในคนที่มีภาวะดื้ออินซูลิน อินซูลินก็จะขึ้นสูงลอยไม่ค่อยได้ลง นะครับ เขาเรียกว่าภาวะดื้ออินซูลิน เมื่อเราดื้ออินซูลินไปสักระยะหนึ่ง เราก็จะพัฒนาเป็นโรคเบาหวาน นะครับงั้นจุดเริ่มต้นของ การเปลี่ยนแปลงในร่างกายเราก็คือการที่มีภาวะ ดื้ออินซูลิน นะครับ หรืออินซูลินขึ้นสูงนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ เราลองมาดูสไลด์อันนี้นะครับงั้น ขอให้จำภาพแผนภูมิอันนี้ง่ายๆเลยครับ เบาหวานชนิดที่2คือภาวะดื้ออินซูลิน เมื่อเกิดภาวะดื้ออินซูลิน นั่นหมายความว่าในเลือดเราเนี่ยจะมีระดับอินซูลินที่สูงกว่าปกติ นะครับ ทีนี้เวลาทำให้หายก็แค่ย้อนกระบวนการกลับครับคือทำให้ภาวะอินซูลินต่ำ เมื่ออินซูลินลดต่ำลง ภาวะดื้ออินซูลินก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นและในที่สุดก็จะหาย เมื่อเรามีภาวะดื้ออินซูลินที่หาย โรคเบาหวานที่เราเป็นอยู่ ก็หายตามไปด้วยนะครับซึ่งมันเป็นเหตุและผลกัน เป็นเรื่องธรรมดา นั้นเราก็จะไม่มาดูเรื่องของระดับน้ำตาลที่สูงนะครับเราก็จะมาดูเรื่องของภาวะดื้ออินซูลิน แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ เราไม่ได้เจาะระดับอินซูลินซึ่งมันเจาะได้ยากนะครับ นั้นเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการรับประทานอาหารเพราะถ้าเรารับประทานอาหารแบบนี้เนี่ยอินซูลินก็จะต่ำนะครับ นะฮะงั้น คำคำหนึ่งที่อยากให้จดจำมากเลยในหัวข้อในวันนี้ก็คือคำว่า ต้องทำให้อินซูลินต่ำนะครับเพราะถ้าเราทำให้ฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายต่ำเราก็จะลดภาวะดื้ออินซูลินเมื่อเราลดภาวะดื้ออินซูลินเราก็จะหายจากเบาหวาน นะครับเป็นเหตุผลง่ายๆตรงไปตรงมานะครับ ทีนี้ในหัวข้อนี้เป็นเรื่องของอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมารู้ก่อนว่าอาหารเราแบ่งเป็น6หมู่นะครับก็จะมีอาหารหมู่หลักก็คือโปรตีน คาร์โบไฮเดรตไขมันนะครับวิตามินเกลือแร่นะครับน้ำและหมู่สุดท้ายซึ่งเขาเพิ่งปรับขึ้นมาคือหมู่ไฟเบอร์เป็นหมู่ที่6นะครับ อาหาร6หมู่นี้ ก็จะ มีการกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งอินซูลินหรือเพิ่มระดับอินซูลินได้ไม่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นเราแค่จำอาหาร3หมู่ครับ อาหาร3หมู่ที่เราต้องจดจำเป็นข้อกำหนดนะครับ 1. อาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะเป็นอาหารที่กระตุ้นอินซูลินได้รุนแรงนะครับและขึ้นได้สูง นะครับดังนั้นจึงเป็นอาหารที่เราจะต้องหลบเลี่ยงนะครับเราจะต้องไม่รับประทานหรือรับประทานให้น้อยที่สุด นะครับเพื่อที่จะ หลบเลี่ยงการกระตุ้นการหลั่งอินซูลินนะครับ อาหารหมู่ที่2ก็คือโปรตีนอาหารโปรตีนนี่ก็กระตุ้นอินซูลินได้แต่กระตุ้นได้กลางๆไม่สูงนะครับ แต่เนื่องจากว่าโปรตีนเนี่ยเป็นอาหารที่ เป็นหมู่อาหารที่ร่างกายไว้สำหรับเป็นวัตถุดิบเป็นสิ่งที่ต้องสร้างและซ่อมแซมเซลล์นะครับเพราะฉะนั้นเราถึงจะหลบไม่กินโปรตีนได้ยากนะครับเพียงแต่เราต้องกินโปรตีนในปริมาณที่เหมาะสมนะครับไม่ต้องหลบเลี่ยงเหมือนกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับ อาหารกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มไขมันเนี่ยกลุ่มนี้พิเศษครับกลุ่มนี้ไม่กระตุ้นอินซูลินนะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มนี้จึงเป็นกลุ่มหลักที่เราจะกินเพื่อให้ได้พลังงาน แต่ต้องระวังพลังงานเกินนะครับ เพราะถ้าเราไม่กระตุ้นอินซูลิน แต่ถ้าเรากินมันมาก เรามีพลังงานเกินเราก็จะอ้วน และไอ้ตัวความอ้วนก็จะทำให้ภาวะดื้ออินซูลินสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหลบเลี่ยงความอ้วนด้วย นะฮะ ถ้าเราหลบคาร์โบไฮเดรต กินโปรตีนพอเหมาะ กินไขมันที่ไม่มากเกินไป เราจะได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างเลยคือ 1. ลดภาวะดื้ออินซูลินลง นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เราหายจากเบาหวาน 2. ผลพลอยได้คือเราจะได้เผาไขมันที่อยู่ในพุงเรานะครับ เราก็จะผอมลงนะครับ ได้ประโยชน์ ทั้งสองต่อเลยนะฮะ ทีนี้ ก่อนที่จะไปถึงหมวดอาหารว่าจะกินยังไง เราต้องมาเรียนรู้เรื่องเวลารับประทาน เพราะ การรับประทานอาหารแต่ละครั้งก็จะกระตุ้นอินซูลินให้สูงขึ้น ดังนั้นการที่เราทานอาหารถี่ๆบ่อยๆ ก็จะมีการกระตุ้นอินซูลิน บ่อยนะครับ เช่นถ้าเราทานอาหาร3มื้อ โดยที่เรายังไม่ได้ไปดูว่าทานอะไรนะครับ ถ้าเราพูดถึงจำนวนมื้อ เมื่อเรากิน3มื้อ ก็กระตุ้นอินซูลิน3ครั้ง ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเรากิน3มื้อแล้วมีของว่างตอนสาย ตอนบ่าย ตอนดึก รวมแล้วเป็น6มื้อ นะครับ ก็จะทำให้เรามีการหลั่งอินซูลิน6ครั้งนะฮะ เพราะฉะนั้นเห็น ว่าปริมาณ6ครั้งกับ3ครั้งแน่นอน6ครั้งก็ต้องเยอะกว่า3ครั้งนะครับ หรือแม้ว่าเราจะกินอาหารน้อยๆนะครับ แค่ กินอาหารน้อยๆแต่กินบ่อยๆแทน คือฉันจะไม่กินเยอะหรอก แต่ว่าฉันจะกินแค่มื้อละนิดนึง แต่กินบ่อยๆ 4-5 ครั้ง 6 ครั้ง แต่ครั้งละไม่เยอะ ก็จะเป็นการกระตุ้นถี่ นะครับ ก็จะทำให้การหลั่งของอินซูลินเกิดขึ้นบ่อยนะครับ มันก็จะกระตุ้นให้เกิดดื้ออินซูลินไม่ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของหลักการทานในเรื่องของเวลา จึงเน้นย้ำไว้เลยว่า ทานเป็นมื้อนะครับ ไม่ทานนอกมื้อ ไม่ทานจุบจิบ แต่ละมื้อควรห่างกันสัก4ชั่วโมงนะฮะ ก็ขั้นต่ำที่เราควรขั้นสูงสุดที่เราควรกินก็ไม่ควรเกิน3มื้อต่อวันนะครับ เช้ากลางวันเย็นแค่นี้ก็เพียงพอนะฮะ เพื่อไม่ให้ทาน เป็นการกระตุ้นอินซูลินได้บ่อยงั้นเวลาทานสำคัญครับ ไม่จุบจิบ ทานเป็นมื้อ อย่าให้เกิน3มื้อต่อวัน ถ้าใครมีความสามารถที่จะทานเหลือ2มื้อต่อวัน หรือ1มื้อต่อวันได้ ก็จะยิ่งหายได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ต้องดูร่างกายนะครับว่าทำไหวไหมนะครับ อย่าเร่งรีบ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงชนิดอาหารในมื้อที่เราจะทานนะครับ ก็หลักการง่ายอย่างที่บอกไป คาร์โบไฮเดรตกระตุ้นอินซูลินได้สูงโปรตีนกระตุ้นได้กลางแต่เป็นสารจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตนะครับโปรตีนจึงขาดไม่ได้ ไขมันเป็นอาหารที่ไม่กระตุ้นอินซูลินเพราะฉะนั้นจะเป็นส่วนที่ใช้ในการทานเพื่อให้ได้พลังงานที่เหมาะสมในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นหลักการทานในการเลือกชนิดอาหารจึง 1. ทานอาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำมากๆ 2. เน้นเรื่องของไขมันเป็นตัวให้พลังงานนะครับ 3. โปรตีนนะครับทานให้เพียงพอนะครับ ค่าเฉลี่ยก็ประมาณ1กรัม per กิโล per day นะครับคือ1กรัมต่อกิโลต่อวัน นะครับโดยคิดตามน้ำหนัก มาตรฐานนะครับเช่นผู้ชายก็ประมาณ 60-70 นะ กิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายก็กินประมาณ 50-60 กรัม 60-70 กรัมส่วนผู้หญิงน้ำหนักก็ 50-60 กิโลก็ 50-60 กรัมต่อวันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้คิดตาม การน้ำหนักจริงเช่นถ้าเราอ้วนไปชั่งแล้วน้ำหนัก 90 จริงๆส่วนใหญ่มันเป็นน้ำหนักไขมันนะครับ แล้วก็ข้อ4นะครับทานผักให้มากนะครับผักเนี่ยเป็นไฟเบอร์ไฟเบอร์จะมีประโยชน์ในเรื่องของเป็นอาหารของแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ของเรานะครับ ข้อ5ก็ต้องคำนวณเรื่องของพลังงานนะครับเพราะถ้าพลังงานมากเกินไปเราก็จะ อ้วนนะครับและถ้าเราอ้วนมันก็จะส่งผลให้ภาวะดื้ออินซูลินเนี่ย ไม่ดีนะครับรักษาได้ยากเพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมพลังงานให้เหมาะสมคำนวณแคลอรี่นะครับ นี้เรามาว่ากันรายละเอียดอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตก็เป็นกลุ่มที่เป็นอาหารหลักของคนไทยนะครับพวกข้าวแป้งน้ำตาล ขนมนะครับ แล้วก็พืชนะฮะพืชที่สำคัญก็ที่ต้องระวังคือพืชที่เป็นพืชหัวใต้ดินเช่น มันเผือกแครอทนะครับหรือพืชที่เป็นผลนะฮะเช่นผลไม้หรือผักที่เป็นผลเช่นผักผลใหญ่ๆครับเช่นฟักทองฝักนะครับ นั้นกลุ่มพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่กระตุ้นอินซูลินได้สูงจึงเป็นกลุ่มที่จะต้องลดนะครับหรือลดให้น้อยนะฮะถ้าจำเป็นต้องทานขอให้ทานคาร์โบไฮเดรตที่เป็นธรรมชาตินะฮะเช่น ข้าวเผือกมันข้าวกล้องไม่ขัดสีนะครับคือพวกนี้จะเป็นคาร์โบไฮเดรตแต่ก็ มีแค่มีไฟเบอร์ทำให้เรากระตุ้นอินซูลินได้น้อยหน่อยไม่เหมือนพวกขนมแป้งน้ำตาลเค้กเบเกอรี่ น้ำหวานน้ำอัดลมพวกนี้จะกระตุ้นสูงเพราะพวกนี้ต้องห้ามเลยนะครับนะ แต่สุดท้ายหัวใจหลักก็คือพยายามไม่กินในช่วงนี้นะครับ ไขมันนะครับเป็นกลุ่มที่ให้พลังงานนะครับเพราะฉะนั้นมีไขมันอิ่มตัวไม่อิ่มตัวซึ่ง ก็คือมันๆนั่นแหละพยายามกินแล้วก็คำนวณแคลอรี่เพราะพลังงานสูง นะครับอย่าให้เกินนะฮะ หัวใจหลักก็คืออย่าทานของทอดนะฮะถ้าเราทอดส่วนใหญ่ก็จะมันมากแล้วก็จะเกินอยู่แล้วล่ะห้ามกินของทอดของมัน ระวังพลังงานนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเกินเรื่องแคลอรี่ทำให้อ้วนนะครับงั้นไขมันเป็นอะไรที่ทานได้นะครับไม่ว่าจะอิ่มตัวไม่อิ่มตัวแต่ให้ไม่ทอดแล้วก็ไม่มีแคลอรี่ที่เกินนะครับ โปรตีนนะอันนี้ที่บอกไปแล้วว่าต้องคำนวณอย่าให้ต่ำกว่า1กรัม per กิโล per day นะครับเพื่อที่จะได้ไม่ขาดโปรตีนนะครับโปรตีนก็มีจากในพืชและในสัตว์นะครับถ้าโปรตีนในสัตว์ หรือโปรตีนจากสัตว์ก็จะมีเรื่องของไขมันปนมานะครับเป็นพวกเนื้อติดมันต้องระวังได้ติดเยอะเกินไปเพราะมันจะเพิ่มแคลอรี่ เนื้อล้วนเองก็ต้องมาดูแคลอรี่นะครับเพราะในเนื้อล้วนส่วนใหญ่จะมีไขมันแทรกในเนื้อที่เรามองไม่เห็นนะฮะ ก็ระวังเรื่องของไขมันที่แทรกมากับเนื้อนะครับ ก็ระวังแคลอรี่ส่วนโปรตีนจากพืชส่วนใหญ่แล้วที่ ปนมากับโปรตีนเป็นจำนวนมากคือคาร์โบไฮเดรตนะครับนั้นโปรตีนจากพืชเช่นธัญพืชต่างๆต้องระวังเรื่องคาร์โบไฮเดรตเพราะเป็นหมู่ที่เราต้องลดนะครับ ผักก็อย่างที่บอกว่าผักเนี่ยเป็นอาหารของแบคทีเรียในลำไส้ทำให้แบคทีเรียในลำไส้ของเรา ดีนั้นมีความจำเป็นต้องกินทุกวันและกินปริมาณที่เยอะ ก็จะเป็นผักพวกกลุ่มต้นก้านใบดอกนะครับส่วนที่เป็นผลเนี่ยต้องดูถ้าเป็นผลเล็กเช่นมะเขือเทศเล็กๆมะเขือเล็กๆอันนี้ทานได้แต่ถ้าเป็นผลใหญ่เช่นฟักทองฟักอันนี้ต้องลดเพราะว่ามันสะสมแป้ง ผักพืชที่เป็นหัวใต้ดินก็มีสะสมแป้งนะครับ เผือกมันไชเท้าแครอท นะครับ ผักต้องกินทุกวันนะฮะกินให้เยอะแต่อย่ากินซ้ำไปซ้ำมากินผักให้หลายชนิดนะครับ ความหลายชนิดจะช่วยแบคทีเรียเรามีหลายพันธุ์แล้วก็เราจะได้มีความหลากหลายนะครับเป็นประโยชน์ พลังงานก็ต้องคำนวณถ้าเราอ้วนเราต้องจำกัดแคลอรี่ ไม่ให้มันเกินเดี๋ยวเราจะอ้วนไม่ลดแล้วก็ ทำให้ภาวะดื้ออินซูลินหายยากนะครับถ้าหุ่นดีก็ไม่ต้องกังวลมากแต่ถ้าผอมก็ทานแคลอรี่ได้มากหน่อย นะครับแต่ควรเป็นแคลอรี่ที่ มีโปรตีนให้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีการเล่น weight training เพื่อให้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนั้นเป็นน้ำหนักของกล้ามเนื้อไม่ใช่น้ำหนักของไขมันนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับในข้อสรุปที่ฟังไปมันเป็นภาพทฤษฎีฟังแล้วบางคนอาจจะนึกภาพสิ่งที่เรากินไม่ได้นะครับงงๆก็ส่วนใหญ่หลักการก็คือกินคล้ายๆแบบกินสเต็กอะครับกินสเต็กไม่มีข้าวนะครับมีเนื้อนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อติดมันนะครับ นิดหน่อยนะส่วนอันนี้ไม่ติดเพราะว่าพวกนี้มันเป็นปลาแซลมอนที่เป็นปลาที่มันเยอะนะครับแคลอรี่มันก็จะเยอะ มีเนื้อเป็นหลักมีผักนะครับซึ่งเราเห็นเป็นเนื้อเป็นหลักก็จริงๆแต่มันจะมีไขมันแทรกอยู่ค่อนข้างมาก นะฮะ อาหารก็จะคล้ายครับเป็นโปรตีนเป็นหลักมีผัก ที่ประกอบซึ่งผักใส่ไปหลายชนิดได้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับประมาณ3มื้อ นะฮะตัดข้าวตัดขนมตัดผลไม้ตัดน้ำหวานนะครับ จะเห็นว่ากินแบบนี้ไปตลอดทุกคนคงจะ มันจะใช้ชีวิตลำบากแต่หมอบอกแค่ว่าการกินแบบนี้เป็นการกินในช่วง ระยะที่เรารักษาเบาหวานเข้มข้นนะครับเมื่อร่างกายเรากลับมาฟื้นตัวดีขึ้นแล้วเราไม่จำเป็นต้องกินแบบนี้ละเราก็เริ่มกินข้าวกิน คาร์โบไฮเดรตได้เพิ่มขึ้นตาม โรคที่เราดีขึ้นนะครับ แต่ระวังคาร์โบไฮเดรตกลุ่มที่เป็นแป้งน้ำตาลแท้ๆนะขนมน้ำหวานอะไรพวกนี้ตัดได้ตัดไปเลยนะครับนะ นั้นสรุปสุดท้ายแล้วเนื่องจากคนในกลุ่มนี้หลายคนเป็นผู้ป่วยเบาหวานและได้รับการทานยาถ้าเราควบคุมอาหารอย่างที่หมอแนะนำก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดดีขึ้นพอน้ำตาลในเลือดดีขึ้นเราต้องระวังภาวะที่เรียกว่าภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำทำไมก็เพราะว่า พวกเราส่วนใหญ่แล้วจะมียารับประทานนะครับ นั้นมีความจำเป็นที่จะต้องมาพบแพทย์ก่อน แล้วก็ปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะลดยาเบาหวานบางตัวนะครับเพื่อไม่ให้เกิดภาวะน้ำตาลต่ำได้นะครับเป็นความจำเป็นนะครับ งั้นสรุปสุดท้ายอาหาร สามารถรักษาโรคเบาหวานที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้นถึงขั้นหายได้เลยนะครับ หัวใจหลักก็คือการลดอินซูลินที่สูงหรือภาวะดื้ออินซูลินในเลือดนะครับ โดยการที่ไม่กินจุบจิบไม่กินถี่นะครับกินแต่ละมื้อให้ห่างกันเกิน4ชั่วโมงต่อมื้อและอย่าเกิน3มื้อต่อวัน และในมื้ออาหารพยายาม หลบอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับหรือจะตัดไปให้ได้มากที่สุดในช่วงแรกนะครับ เน้นเป็นเรื่องของโปรตีนนะครับเพราะโปรตีน จะกระตุ้นน้ำตาลได้บ้างกระตุ้นอินซูลินได้บ้างแต่เป็นสารอาหารที่เราต้องใช้นะครับแล้วก็พอโปรตีนเพียงพอแล้วที่เหลือก็เป็นพวก อาหารกลุ่มไขมันนะครับแล้วก็ อาหารที่เป็นไฟเบอร์ อันนี้ไม่ได้เพื่อพลังงานแต่เป็นเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพลำไส้เราให้ดีนะครับ ทนทำไปสักระยะโรคเบาหวานดีขึ้นนะครับภาวะดื้ออินซูลินหาย เราก็จะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ กลับไปกินคาร์โบไฮเดรต แท้หรือคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติได้ตามปกตินะครับ ขอให้ทุกท่าน ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะลอง ปรับอาหารดูนะครับ ท่านจะเห็นว่าท่านสามารถกินอิ่ม นะครับ กินอิ่มแต่น้ำตาลลด นะครับ แล้วก็หุ่นดีขึ้นนะครับ เป็นเรื่องที่จริงครับ เราไม่จำเป็นต้องหิวอดทรมานและเราอ้วนนะฮะ แต่เรากินอิ่มแล้วก็เราไม่อดเราไม่ทรมาน แต่เราผอมลงและโรค ดีขึ้น เพียงแค่เราเลือกเวลาที่จะกินได้เหมาะสม และเลือกชนิดอาหารได้เหมาะสมกับภาวะร่างกายในขณะนั้นนะครับ ขอให้ทุกท่าน ปฏิบัตินะครับ เพื่อที่จะหายจากโรคกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ